แผนลูก
เฮาเข้าไปไล่งัวได้ก็เคยเห็น
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุขคนเนาะ ป้าพี่น้อง
หลายเด้
พ่อน้องแทนเห็นเห็ดปวกมึงเนี่ย
มื้อหน้าของเฮาก็เก็บ ไปให้บัก ยอดเอาคืนให้แม่มัน
อู
แพงว่ามันยังหยอดนะ
้ป้าตัว
ฮะ
เหยียบเหยียบหรือว่าเหยียบ
ของเฮาเก็บในผังในกอไผ่อะ
เห็ดปวกพาน พี่น้อง
บ่มีหยังกินแล้วเอาขึ้นไปให้
หลายปีเลยเด้อบ่เห็นเห็ดปวกพานนี่
ได้จะคู่จะคืนบ่
แม่นมีแต่จูม
ขออนุญาตเด้อจะปวกเอ้ย
ขอเด้อ แนวอยู่แนวกินเนาะป้าดลาบซาบอยู่
ยังว่าบ่มีหยังกินแรง
งาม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  งามมะลี
กระซ่านก็ยังเฮิงได้สิไปจี้มื้อนี้มื้ออื่นพู้นแหล้วนี่น่ะ
มันจังสิเป็นดอกเนาะ
โอ้ยมันกำลังมันจังสิใหญ่
ป้าดงามมะลีพี่น้อง เบิ่งแน่นี่
เพื่อนพูดมันเป็นโรคหยาเลย
เห็ดปวกพานพี่น้อง
มันบ่ขึ้นเมื่อเลยติน่ะ
เออได้จะออกมา มีแต่พ่นเดียวนี่บ่ข้างในพ่นตอนนั้นเคยออกได้
ใช่ ของเฮาโอ้ย
เอาให้พ่อน้อง
โอ้เสียงรถนี่เที่ยวไปเที่ยวมาเถอะว่า
เห็ด
เที่ยวกับเฮ็ดเฮาเด้
เชียวเห็ดเฮา
เสียเขาเห็น
ย่าเขาไปเอาแล้วย่าเขาอันนั้น
จะไปสะออนนะซู
เก็บรถปะ โพ่นนะบ่มีบ่โพ่นนะ
บ่เห็นมัน
ถือเอาไผ่อยู่น่ะ
ถือ งามบ่ลีนะป้าเนาะ คันบ่จะเก็บก็ให้แพทย์เก็บ
ห้อยเฝ้าเก็บไรเฝ้าไปอยู่
อุ้ยงามบ่ลีพี่น้อง กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง
รถไปแห้งแลนออกแลนเข้าผิดปกติอยู่มื้อนี้
เห็ดปวกพาน
เขาแต่เขาไปเก็บเฮ็ดว่า
ว่าอยากไปหาอยู่บัด
จริงนี่
ค่า
จริงนี่
โอ้ยเฮ็ด
เมีย
อ๋อ
ออกเฮายัง
โถ
โอ้ยป้า
ว่า
มันกำลัง
มันกำลังอันนั้น
เจ้าอย่าไป
อย่าไปเฮ็ดแน่นานเต็มอยู่ในนะป้า
งัดเลย เก็บเอาแต่ดอกใหญ่มานี่มันบ่พอก็ไปเอา
เออ หักเอาซะเออ บ่ต้องไปงัด
มัน
เต็มอยู่ในนะเนาะ <laughs> ฉะนั้นในโพนนี่เต็มอยู่
เอาแต่โตมันพอแกงนี่นะนี่
อืม
มันบ่พอก็ไปเอาในกระตานะ
งามมาเลยพี่น้องนี่
ไปแกง
นะมันก็เห็ดปวกพานโอ้หลายปีเลยได้บ่ได้ออกนี่
โคตรไปได้กินเห็ดนี่โอ้ยแซ่บเด้อ
มันหวานเลย
น้อยนักเด้อสิไปเห็ดมันเด้อ
นั่นแหละยังว่านะมันอึด ปะ หมดแล้วบ่
เดี๋ยว
โพนเดียวนี่
โอ้ยเขาไปล้างงัว ล้างงัวออกมาก็
ในนี่จังได้เห็นนะ
ได้ยังไปตำตา ออกบูออกมานี่
แนวอยากให้ได้เฮ้ย
เดี๋ยวนั้นมันก็คืนนี้นี่นะ
ยังอยู่พี่น้องนี่แต่มันยัง
ป้าพี่ตาต้องพี่แล้ว
มันน้อย
ออกมามา ที่งานใบตองใส่นะ
เอามาป้าเชียมนะ บ่มีบ่อยู่บ่ป้า นี่พี่น้องมีแต่จูมโอ้ยงามเลยเนาะป้าเนาะ
อืม
ไป ไปไปไปสิบ่ทัน สิบ่ทันเพิ่นไปฮอดไสแล้วนะ
ปกติกับพ่นนี่เคยออกอยู่ได้
ปีแล้วนี่เด้เห็ดปวกอันนั้นปวกยามนี่แหล้วป้าเห็ดปวกออกหลายได้ปีแล้วนี่ มันยังบ่ทันออกมื้ออื่น
โอ้พอดีแล้วมื้ออื่น
เฮ้ยยัง โอ้ย พอไปก่นลงหนองมันก็บ่ออกแล้ว
นี่จะควรอะไรแก
<laughs> อยากให้ป้าอิ่ม
มันจะให้เอามาแกง มาเบิ่งของมัน
เออ โตนั้นก็สิให้บ่เดี๋ยวนี้
มาแกง
<laughs> โอ้ย งามอีหลีพี่น้อง เต็มโพนเลย เห็ดปวกพาน อยู่บ้านเขยหล่าเอิ้นเห็ดปวกข้าวยา ข้าวยาสีแดง
ข้าวยา มันจะขูด เออ ขูด
เอ้ย มีแต่จูม
หนึ่งแกงนะพี่น้องเอ้ย
ป้า ตีนใหญ่แท้อันนั้นน่ะ
โพดโพ
ป้า ตีนใหญ่
กูสินอนบ่หลับมื้อแลงนี่สูเอ้ย
โอ้ พี่น้อง
หมาเห่าได้ยินบ่มื้อเช้านี่นะ มาแต่ตี 3 น่ะ
นี่
แต่พ่อกูไปไส
มันสิต่างกันพี่น้อง อันนี้เห็ดปวกพาน
เป็นบ้านำเห็ดก็ยังว่านอน
อันนี้เห็ดปวก
ฮอดนี่ฮอดย่าง
เห็ดปวกธรรมดาเฮา หมานๆ ไป เตรียมพร้อมแล้วบ่
เอาน้ำไปนำแน่จักขวดหนึ่ง
เห็ดเริ่มออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ระเบิดเห็ดพี่น้อง
ระเบิดอีกแล้ว
อันนี้ก็สิลงไประเบิดเนี่ย
ยังบ่ขึ้นบ่ป้า
อันนั้นหนึ่งก็จะคือไปแกงเห็ดนี่
ขึ้นแล้วมันชุมนายเข้าอยู่ห้องหมดเลยได้
กลางมาแล้ว
สิไปกับพ่อน้องแทนพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าเขาเอาหมดแล้วแถวภายใต้เฮานี่ วานนี้ก็จอบอยู่ ผัดบ่ออก มื้อนี้ผัดบ่ได้ มื้อนี้ผัดไปอันนาพ่อลูกหกมา ผัดน้องสลาบไปหาหมอเจ็บตา ก็เลยพลาดโอกาสทองพี่น้องเอ้ย พลาดโอกาสเห็ดปวกเฮา เสียดาย เสียดาย เขาเอาหลายเติบว่าซั่น ไปทางใด ไปพี่น้อง ไปกับพ่อน้องแทนมื้อนี้สองคน บ่าวไข่เพิ่นไปเกี่ยวหญ้าให้งัว เพิ่นทอมงัวเพิ่น เฮาบ่มีงัวทอม มีแต่งัวแม่ เฮาไปหาเก็บเห็ด ไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย หมานหรือบ่หมานต้องไปลุ้นไปชมนำกัน แต่ว่าได้แล้ว เห็ดปวกพาน ไปเลยพี่น้อง ไปเลย ไป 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 ตัวเก่า เห็ดอันขาวอันเก่า
เขาไปเก็บเห็ดยังไงวะ เขาหาเอาเห็ดอีหยังอันนี้
บ่แม่น เขาไปเก็บ บ่แม่นไปหาพี่น้อง ไปเก็บ ไปเก็บ พ่อน้องแทนว่ะ ย่านแต่ว่าไปเก็บ ย่านแต่เห็นแต่เขาเก็บก่อนหั่นติ เห็นไว้แล้ว
ข้อยน่ะเก็บ ข้อยพาน้องงัวข้อยมันขับเลย
ห้องงัวเขาแหละ มันก็มาเนาะ
งัวมันฮ้องข้อย
เห็ดหยังจ้ะนะ เออ เห็ดเด็กเนาะ เออ แล้วเก็บทั้งเก็บทั้งแล่นพอเดี๋ยวนี้
ข้อยเอาตัวมันโผล่ยาวนั่น
เออ ตัวผู้มันอันกำลังแตกนะ บ่ได้เอา
เออ ตัวมันยาวก่อน
อ๋อ
พวกตาเขาเห็น
เอาอันทำลาย
คือขีดไหน
คันเว้าก็เอาทำลายหลักฐานก่อน ย่านเขาเห็น
ถ้ามันสิคือขีด คันคือขีดนี่นะ ลงไปนี่
ซ้ำสิเอา เว้นอีก ไปเบิ่งบัดเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิสมหวังคือเฮาคิดบ่ หรือว่าสิไปแล้วเห็นเขาเก็บแล้ว ฮอดแล้วพี่น้อง ไสเห็ดเจ้านะ ไสเห็ดนะ
เห็ดติ
มันเป็นอยู่ เออ อันนี้บ่
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นพี่น้อง มันมีเท่านั้นบ่จัก
บ้า
คือบ่เห็นจ้ะ
อันนี้บ่อนเซิบๆ ได้นะ
มีเซิบๆ อีก
โอ้ย เจ้าสิว่าข่อยนั่ง กะซั่นสิเผาลงมา สิมานั่งเผาเอานี่นะ ใส่
จักเจ้าแล้วมันมีเท่านี้บ่ มันกำลังออกพี่น้อง
นี่ นี่ บ่อนนี่
ได้เก็บแล้วพี่น้อง ได้เก็บแล้ว อิหยัง ใส่
มันพร้อมสิขึ้นบ่ได้
เบิ่งแน่พี่น้อง มันกำลังขึ้น
เรื่อย
ๆ เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็ดกำลังโผล่พี่น้อง เห็ดปวกน้ำแกง เอ้า มันคือบ่เป็นหมู่แบบ
เป็นหมู่
ใส่นะ มันหลุด
ลงบ่อนข่อยจี้บ่จ้ะ โอ้ย ละเปล่า
นี่พี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้ว
เอามือลูบหา ใส่ มันบ่ได้เด้นี่นะ
ลูบหาเอาบ่ คุยหา นั่นๆๆ นะ เอาไหมนะ ในไผ่นะ
โอ้ย มัน
สองสามอันพุ้น เอามาสิจิ้มให้มา มันจังง่าย เอา
เขาไปถ่าเขามา ไปถ่าคำมันเขาก็เมี่ยงก่อนอยู่แล้ว
โอ้ย ต้องเลี้ยวหาคักอีหลีหลอเลยพี่น้องเอ้ย มันกำลังเกิดนะ มันก็มีปวกอยู่เนาะ
มันโผล่ดิน มันสิแตกดินดอก บ่อนนั่นนะ บ่อนที่เฮาเก็บอยู่หลุมนั่นนะ
ที่คือเนาะ งัดเลย งัดเลย เห็นนี่แหละพี่น้อง มันกำลังโผล่พี่น้องเอ้ย กำลังออก ไผ่ก็สิหมดพอไผ่บาดนี้ เห็ดก็กำลังมาน นี่เนาะ เห็นบ่ จุ่มขาวๆ นี่ เห็ดกำลังผุด เอาโลด ปะไว้เขาเห็นเขาก็เอา เห็นอีกแล้วพี่น้อง มาเก็บเอาแต่หม่องอันพ่อน้องแทนเห็นไว้ เห็นเทื่อละสองสามจูม เทื่อละสี่ห้าจูมพี่น้องเอ้ย ตัวคักที่สุดก็คือเห็ดปวกพานนั่นแหละ จี้มา จี้มา
เออ ว่า
นี่ นี่
โอ้ แตกหมดแล้วเทื่อนี่
ขนาดเขี่ยยังแตกเนาะ คันมันสะเทือนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง นี่ เห็ดแบบค่อยโลด ปานนั้นยังแตก เออ ตัวนี้มัน ในไสก็กำลังออกพี่น้องนะ เห็นบ่ เห็ดนะ นี่
อันนี้ก็หากะออกหากะโผล่แล้ว ละบ่าวเขาเก็บนะ มีแต่จูมนะตัวนี้นะ
มันต้องก็ออกยังวะ
ไปหาได้มาเก็บนำนะ
เอาป้าแล้วมาหยัง
โทรเอา
เออ
สิจองมาถ่ายคลิป
ในนี้นั่นได ไฟหมดพี่น้องบาดนี้ มืดตื้อๆเลย ย่างนำหลังพ่อน้องแทนอย่างเดียว โอ้ บ่ได้เตรียมพร้อมมา
หักตัวนี้เนาะ
เห็นอีกแล้ว
มันกำลังขึ้น
ไม่ใช่อีก
มันขึ้นอยู่แล้วสี่ห้าดอกนะ
เออ จังได้เห็นอยู่พุ้นนะ
เพราะว่ามันออกจริงก่อน
มาแต่ตังเว็นจนมืด เปิดกับเปิดดับ เปิดดับไฟก็ได้ เด้นะดอกหนึ่งนะ เอาไปเอา คันอยากเอา ไฟหมด ไฟหมด โอ้ เห็นบ่ ไป เอาไปเบิ่งเพิ่น เนี่ย เห็นบ่เดี๋ยวนี้ ใช่เห็ดนะ
เนี่ยก็ว่าคือจะปาไปแกะอยู่
เอา
ไปทางไหน
<laughs> มื้อเช้าหาเลยเฮียเจ้า โอ้ย
ลงมุม ไปลงกลับ มันจะละฮอด มันจะฮอด มันจะฮอด ยังบ่ฮอด
นี่มันหักหรือบ่
เฮ้ย ดูพี่
ใส่เยอะมึงดู
ดูพี่ พี่ พี่นะ
โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งมึงแน่พี่น้องเห็ดนะ
นี่ กำลังโผล่เลย
กำลังโผล่
โอ้ย
โอ้ คันตาบ่ดีอีหลี
ตา
บ่ได้กิน
บ่ได้กินอีหลีแหละ ไปปะ เมือปะ
ปะ ออก ออกพี่น้อง เมือหาเปลี่ยนไฟใหม่ หาเปลี่ยนไฟใหม่ เมือพี่น้องเอ้ย แยกย้ายกันได้น้อยเดียว เมื่อแล้วจั่งว่ากันใหม่ ไฟก็หมด ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี